Let's start a revolution. Stand up all together now. Get loud! Let's make a scene, make
ครับวันนี้ทั้งสองทีมเล่นเพื่อชนะเท่านั้นมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป มาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมกันครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ โยนไปที่เสาสอง โยนได้สวยครับ จ่ายไปข้างหน้า แทงทะลุได้สวยมาก ออกบอลไปข้างหน้า อ้าวเสียบอลซะแล้วครับ มองหาทางเลือกแล้วครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ มีช่องให้จ่ายทะลุ จ่ายทะลุ ซัดเต็มข้อ ใกล้เคียงแล้วครับได้ลุ้นทีเดียวแต่ต้องแม่นกว่านี้อีกสักหน่อย หลังจากผ่านช่วงต้นเกมที่เหนื่อยไปบ้างตอนนี้ทั้งสองทีมเครื่องติดแล้วครับ จ่ายไปข้างหน้า จ่ายทะลุครับ เรียบร้อยเป็นประตูครับ แม้สถานการณ์จะยังเป็นต่อแต่ลูกนี้ก็ถือเป็นการเตือนสติครับ แทงทะลุ ลองจ่ายทะลุช่อง เกือบเป็นประตูแต่ผู้รักษาประตูเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมครับ บล็อกได้เยี่ยมครับ จ่ายทะลุครับ ซัดเต็มข้อ ช็อตนี้เซฟได้อย่างเหนือชั้นจริงๆครับ พวกเขาเล่นได้อย่างดุดันแล้วก็ออกนำตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ จ่ายไปข้างหน้า แทงทะลุ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ จุดโทษครับ มีตัวสำรองวอร์มอยู่ข้างสนาม จังหวะนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูอ่านเกมได้ขาดจริงๆ จบได้น่าผิดหวังสุดๆครับ เล่นอันตรายครับจังหวะนี้เป็นใบเหลืองแน่นอนไม่ต้องลุ้นเลยครับ มีการปะทะกันตอนนี้อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับว่าจะแจกหรือเปล่า พวกเขาพยายามสร้างพื้นที่ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ โอกาสขึ้นนำมาแล้วครับ เป็นประตูครับ ถึงจะเสียประตูนี้แต่สถานการณ์ก็ยังคงเป็นต่อครับ ช่วยกันป้องกันได้ดีมากครับหยุดการบุกได้อย่างอยู่หมัดจริงๆ เอาละครับเจาะๆแบบนี้ โอ้โหตุงตะข่ายครับ เป็นประตูที่เตือนว่านี่ไม่ใช่เกมที่ง่ายแม้จะนำอยู่ครับ ลองจ่ายทะลุช่อง ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว เป็นครึ่งแรกที่สนุกและเล่นได้ดีกันทั้งสองทีมครับ มาชมกันต่อในครึ่งหลังครับ ทำลายเกมได้อยู่หมัดครับ มีช่องให้จ่ายทะลุ ได้ดวลกับผู้รักษาประตูแล้วครับ มีโอกาสแล้วครับ ยิงแล้วครับ นาทีนี้อะไรก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วครับ มีสะดุดไปเหมือนกันแต่ยังคงเป็นฝ่ายนำอยู่ครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ แทงทะลุได้สวยมาก ซัดเต็มข้อ เบิ้ลประตูที่สองของตัวเอง ถึงจะเสียประตูนี้แต่สถานการณ์ก็ยังคงเป็นต่อครับ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว ทำลายการครองบอลได้ผลครับ จ่ายทะลุ ตัดสินใจพลาดเลยครับ สาดยาวเลยครับ ลองจ่ายทะลุช่อง เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ผู้รักษาประตูเซฟได้ดีครับ โยนขึ้นหน้า จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ ล็อกได้เยี่ยมครับ ออกบอลไปข้างหน้า มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ จ่ายทะลุ ลองจ่ายทะลุช่อง ซัดเต็มข้อ ซัดได้หนักจริงๆขาดแต่ความแม่นเท่านั้นครับ โยนไปที่เสาสอง จ่ายทะลุครับ จ่ายไปด้านข้าง โยนยาวแล้ว จังหวะนี้จ่ายได้ดีแล้วครับแต่ตามไปเล่นยากหน่อย แทงทะลุช่องไปทางขวา จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตู โอ้เสาสะเทือนเลยครับ โค้ชตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเขาออกมาพักแล้วครับ เริ่มมองหาเป้าที่จะโยนแล้วครับ ลองจ่ายทะลุช่อง ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน